สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันนอกสถานที่นะครับ มาถ่ายรีวิวทำตาสองชั้น อ่าวันนี้อยู่กับน้องอะไรครับเนี่ย
น้องแพรวค่ะ
อ่าน้องแพรวน้องแพรวทำอะไรที่ธีรพรไปฮะ
ทำตาที่ธีรพรขีดสั้นค่ะประมาณ
ทำตาแบบกรีดสั้นไป
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วแล้วรูปก่อนทำนี่อธิบายให้หน่อยได้ไหมฮะเป็นยังไง
รูปก่อนทำนะคะก็คือมันมีสองชั้นนะแต่มันหลบใน
อ๋อมันหลบในมันไม่ค่อยเห็นใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วมันก็ดูตาเศร้าๆตามันแบบตกๆเนี่ย
อ๋อโอ้โหนะคุณผู้ชมก็อาจจะมองว่าเอ้ยให้ดูแต่รูปก่อนทำไม่ให้ดูหลังทำสักทีนะเดี๋ยวมาดูหลังทำกันว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหนี่คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> คนเดียวกัน
เออคนเดียวกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้ทำไปกี่เดือนแล้วนะฮะ
ทำไปประมาณห้าเดือนค่ะ
ทำไปห้าเดือนแล้ว
ใช่
โอ้โหชั้นตาคนละเรื่องเลย
ชัดขึ้นใช่
เออ
ชัดขึ้นแล้วตาก็ดูสดใสขึ้นมากๆเลยค่ะ
อืม ชัดขึ้นแล้วก็ดูสดใสขึ้นอันนี้คือ
อืม ใช่
เราเห็นเองด้วยแล้วก็คนอื่นทักไหม
ใช่คนอื่นก็ทักแบบครอบครัวก็ทักแบบที่ทำงานก็ทักค่ะว่าแบบเออตามันสดใสตามันสองชั้นชัดอะไรเงี้ย
โอ้โหไหนเดี๋ยวขอขอดูห้าเดือนหน่อยใกล้ๆโอ้ชัดมาก แผลแผลเป็นไงบ้างขอขอดูแผลหน่อยฮะ
แทบไม่มีเลย
อ๋อแทบไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
อืม แล้วมารู้จักที่นี่ได้ไงครับ
ก็ดูใน Facebook ใน Instagram เนี่ยค่ะอืมเห็นรีวิวเยอะ
อืมเห็นรีวิวเยอะ
ใช่แล้วก็เห็นดารามาทำเยอะค่ะ
โอ้เห็นดาราด้วย
ใช่
โอ้ไปเห็นได้ยังไงเนี่ยนี่อุตส่าห์ซ่อนแล้วนะยังเห็นอีกเหรอ
ก็คือไปดูมาแบบชอบตาเขาอะไรเงี้ยก็เลยไป search ดูว่าเขาอะทำที่ไหน
อ๋อถึงกับว่าอ่ะสมมติเราชอบดารา A เราก็เลยไป search หาดูเลยว่าดารา A นี้ทำตาที่ไหน
ใช่ค่ะ
อ่าก็เลย
อืม
มาโผล่ที่
ธีรพร
เอามาโผล่ที่ธีรพร
เชิงลึกแล้วก็จะมีแบบคล้ายๆยูทูบเบอร์ที่เขามาทำด้วยก็ดู
เอา ยูทูบเบอร์ด้วย
ใช่แต่นานมาแล้วอะค่ะอืมเขามาทำ
อืมอ๋อก็เลยหาข้อมูลมา
ใช่ก็คือเป็นที่นี่
อืม
อืม
หามากี่ปีครับ
ปีหนึ่งเต็มๆเลยค่ะนั่งดูรีวิวแบบเปรียบเทียบกับที่อื่นด้วย
ดู อ๋ออ๋อคือดูเทียบกับที่อื่นด้วย
ใช่ค่ะดูหลายคลินิกมาก
อ่าโหก็เบ็ดเสร็จปีหนึ่ง
อืม ใช่ปีหนึ่งกว่าจะตัดกล้าตัดสินใจทำด้วย
อ่าทำทำไมถึง กล้าเลือกที่นี่
ก็คือเหมือนรีวิวก็คือบอกว่ามันทำแบบไม่เจ็บทำแผลสั้นแล้วแผลหายไวไม่ต้องพักฟื้นนานนะคะ
อ๋อคือทำคือคือมันดีตรงไม่ต้องพักฟื้น
อืม ใช่
ทำเสร็จก็กลับบ้านได้เลย
ใช่แล้วก็ไม่เจ็บด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
ไม่เจ็บด้วย มีดลงเนี่ยนะหนังตาคนเราขนาดโดนอะไรทิ่มยังเจ็บเลย
ไม่เจ็บเขามีเทคนิคแบบพิเศษอะไม่เจ็บ
โอ้มีเทคนิคพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ
นี่บอกเองเลยนะว่าเทคนิคพิเศษ
<laughs> ใช่ ก็คือทำให้เราไม่เจ็บอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ตื่นเต้นนะแต่พอทำไปใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จเลย
อืม แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ได้จับเวลาไหมฮะว่า
แป๊บเดียวอ่ะข้างหนึ่งประมาณไม่กี่นาทีเองรวมๆแล้วก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะแบบแป๊บเดียว
นานไหม ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ตกข้างละสิบกว่านาที
ใช่
เร็วกว่าแต่งหน้า
แป๊บเดียวอ่ะใช่
นี่มาร้านเสริมสวยหรือเปล่าเร็วจัง
ใช่
อ่า
ตอนแรกคือตื่นเต้นมากจำได้ตื่นเต้นมากมือเย็นเจี๊ยบเลย
ตื่นเต้นมาก ใช่แล้วก็พี่โซมีพี่ดูแลดูดีมากดูแลแบบ
อืม
ทิดขอบเตียงเลย
ถึงเตียงเลย
อ่าอ๋อคือมาไม่ต้องห่วง
ยันกลับบ้าน
ใช่ยันกลับบ้านเลย
มีคนดูแล
แล้ว
อ่า
อืม
ก็เช็คอีกว่าถึงบ้านหรือยัง
ใช่
อืม
ติดตามแบบ
ติดตาม
โอ้โห
ทุก
ว่าเป็นยัง
ประกบ
อย่าง
ไง
ประกบขนาดนั้นเลย
ก้าว ใช่
ไหนแต่ขอ
สิ่งน้องได้คือสิ่งไปแล้ว
สิงแล้วอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาไหนขอขอดูขอดู
ขอดูตาก่อนทำ
ก่อนทำอีกที
ดูตา
หน่อยค่ะ
หนึ่งได้ไหมฮะ
ก่อนทำเนาะ
มีคนชมนะคะจาก TikTok ว่าสวยจริงๆค่ะทำมาแล้วธรรมชาติมากๆนะคะคุณ
โอ้
เป็กกี้นะคะ
จริงจริงๆ
เห็นถึงตาก่อนทำน้อง
ถ้าถ้าดูจากรูป กับตัวจริงตอนเนี้ยคนละคนเลยนะแค่นี่แค่ทำนี่แค่ทำตานะเปลี่ยนไปขนาดนี้
ใครเนี่ยนี่ใคร นี่
ใช่
โอ้
หวานจิ๊บ
นี่นะ
แล้วเรามั่นใจมากขึ้นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืมโอ้อ่าเดี๋ยวขอดูเทียบไกลๆโอ้คนละคนเลยนี่ใน Facebook มีแต่คนบอกว่าสวยสวยสวย
อืม
เนี่ยนะฮะ
ใช่ไหม
สวยค่ะชั้นตาสวยมากสวยค่ะนี่นะครับใครอยากตาสวยนะครับก็ดู น้องเขาเป็นตัวอย่างนะครับผม
บวมเป็นความเออเขาเรียกอะไรนะตอนหลังทำบวมเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะเลยแล้วก็ไม่มีช้ำไม่ค่อยช้ำมากค่ะ
ไม่ช้ำด้วย
ใช่คือใช้ชีวิตปกติได้เลย
คือ เออไม่ต้องลางาน
ไม่ลาไม่ลา
ไม่ลาด้วย
ใช่ก็คือไปเลยปกติใช้ชีวิตปกติ
เออไปเลย มีไหมติดอยู่อย่างนั้น
สามวันก็คือเอาออกแล้ว
ฮะตัดไหมสามวันเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไวเวอร์
ไวเวอร์ อ่านะครับ
สุดยอดเลยนะคะเป็นเทคนิคพิเศษที่ธีรพรคลินิกนะคะ
อ่าเทคนิคกรีดสั้นนะครับก็ของน้องทำกับคุณหมอขันตินะครับอ่ามีคนถามว่าทำได้กี่วันแล้วครับ
ห้าเดือนค่ะประมาณห้าเดือน
อ่าทำได้ห้าเดือนนะครับผมโอ้โหห้าเดือนขอดูแผลอีกทีได้ไหมฮะเดี๋ยวจะหาว่าโมนี่ไม่ได้โมนะดูแผลสวยมาก
นี่ สวยมากนะคะ
อ่าแต่ง
นี่ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook TikTok ด้วยนะคะ
อืมอ่านะครับมีคนถามราคานะครับทำตาเนี่ยเริ่มที่ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับส่วนอยากรู้ว่าตาแต่ละคนเนี่ยทำยังไงก็อ่า add ไลน์อ่า inbox เฟซบุ๊กหรือ TikTok อะไรมาก็ได้นะครับแล้วก็ส่งรูปหน้าตรงมานะครับอย่างของของของน้องนี่
มีมีมีทักมาก่อน
ทักมายังไงอ๋อคือ inbox
ใช่ก็คือถ่ายหน้าตรง inbox มาก่อนว่าแบบอ่ะอันนี้คือมีปัญหาอะไรเขาก็จะประเมินเบื้องต้นมาให้
อ่า อืม อ่า
หน้าสดเนาะไม่ไม่ผ่านแอปเนาะ
ใช่หน้าสดเลย
อืมนะครับอ่ะก็เนี่ยก็ดูเป็นขั้นตอนเบื้องต้นนะครับวิธีการอ่านัดเนาะว่ายังไงบ้างเบื้องต้นก็ส่งรูปมาก่อนแล้วส่วนถ้าแบบเอ้ยฉันมั่นใจละมาที่คลินิกเลย
ค่ะ ใช่
เป็นไงบ้างที่คลินิกรีวิวให้ฟังหน่อย
ก็ที่คลินิกก็คือบรรยากาศสบายๆชิลๆคุณหมอก็คือแบบเป็นกันเองกับใจดีมาก test เอยแบบจิ้มให้ดูว่าเอ้ยต้องการแบบไหนต้องการยังไง
อ๋อคือวัดชั้นตาให้ดูเลย
วัดให้ดูเลยเอาที่แบบให้มันเข้ากับเราที่สุดค่ะ
อืมแล้วของเราได้เลือกไหมว่าคุณหมอคะหนูอยากได้ชั้นตาแบบนี้
อืม มีมี ref มาจากอ่าคนในคลินิกเลยที่คุณหมอ
อ๋อคนใน
อ๋
ทำใช่
อ๋อคนในคลินิกด้วย
อ
ใช่ก็เอาแบบนั้นให้คุณหมอดูเลยคุณหมอก็ปรับนิดหน่อยให้มันเข้ากับตาเรา
อืมคุณหมอว่าไงบ้างตอนตอนดีไซน์
อ่ะเขาก็บอกว่าให้เอาแบบประมาณนี้ให้มันแบบว่าชั้นชัดขึ้นแต่คือไม่ได้โป๊ะไม่ได้แบบดูรู้อะไรเงี้ยค่ะเอาให้มันธรรมชาติแล้วก็วัดได้ประมาณนี้
อืม โอ้โห
เข้ากับเราด้วย
สวยเป๊ะเลยนะสวยเป๊ะอ่ะดูขอขอดูด้านข้างหน่อยด้านข้างโอ้ชั้นตาชัดเวอร์
สวยมากนะคะหวานเรียกว่าหวาน หวานเจี๊ยบมากนะคะ
นอนนอนอยู่ทุกวันนี้มดขึ้นไหมฮะ
อืมใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่นะคนละวานคนละวาน
คนละหวานคนละหวาน
อ่าโอเคอ่ามีอะไรที่จะแนะนำคนที่แบบกำลังดูรีวิวไหมฮะ
ก็คือ คือเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้เพราะว่าคุณหมอทุกคนให้คำปรึกษาดีมากค่ะแล้วก็ถ้าตัดสินใจจะทำก็ทำเลยเพราะว่ามันไม่เจ็บจริงๆค่ะคือแบบเป็นคนกลัวเข็มกลัวทุกอย่างแต่คือมันไม่เจ็บอะค่ะ
อืม อืม
อืม
อ่าแล้ว ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติเลยแค่แบบ
อ่า
แต่งหน้าง่ายขึ้นใช้ชีวิตง่ายขึ้นอย่างนี้
อ๋อ อ่าใช้นอกจากอ่าทำไม่เจ็บอะไรละหลังทำนี่เขาดูแลยังไงบ้าง
ก็มีฉายแสงลดบวมสามวันก็คือติดตามค่ะมาทำแผลให้ตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะอืมแล้วก็สามวันตัดไหมใ
อ๋อ
มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ช้ชีวิตปกติ ไม่มีเลย
จ่ายครั้งเดียวจบ
ครั้งเดียวจบ
อื
อืม
อือหือคือ
ม สุดยอดเลย
เรียกว่าคุ้มเลยจ่ายทีเดียวจบดูแลตลอด
ใช่แล้วก็ follow up เรื่อยๆหนึ่งเดือนสามเดือนมาเรื่อยๆพี่ก็ทักมาเรื่อยๆถามเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มา follow follow up เรื่อย
อืม
ๆหนึ่งเดือนสามเดือนก็ยังจะทักมาอยู่อีก
ใช่
น้องบอกอะไรเนี่ยทักมาบ่อยจังนี่เป็นครอบครัวแล้ว
ถ้าจะสิ่งน้องสิ่งได้แล้ว
อ่านะครับอ่ามีมีแต่คนบอกว่าสวยหวานมากค่ะสวยมาก
อันนี้คุณหมอที่ทำเป็นอาจารย์แพทย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมชื่อคุณหมอ
ขันติค่ะ
อ่ารีรีวิวอาจารย์ให้ฟังหน่อยเผื่ออาจารย์ฟังอยู่จะได้ชื่นใจ
อ่า
อาจารย์ใจดีมากค่ะมือเบามากเลย
หล่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ที่สำคัญ
อ่า
เป็นไงสายเกาสายเกา
รอ
แต่เกาหลีนะคะแต่เกาหลีคุณหมอหล่อใจดีด้วยนะคะเป็น
ใช่เก่า
อ่า
อาจารย์แพทย์นะคะ
อ่าที่ที่นี่ก็เป็นอาจารย์แพทย์กันหมดนะครับ
ใช่
ก็ใครที่สนใจ อ่าทำตาดึงหน้าทำจมูกอะไรเงี้ยส่งรูปหน้าตรงมาประเมินก่อนได้ หรือถ้าสะดวกก็มาปรึกษาที่คลินิกได้มีค่าใช้จ่ายไหมฮะ
ๆไม่มีค่ะปรึกษาไม่มีค่ะ
ไม่มีปรึกษาฟรีโอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้น
ก็คือจ่ายครั้งเดียวตอน
จ่ายครั้งเดียว
ใช่จบเลย
อ่ะมีคนถามมาว่าคลินิกอยู่แถวไหนคะ แถวเอ่อห้างไอคอน
อ่ะ
ไอคอน
สยาม
อ่าแถวไอคอนสยามอยู่ตรง
สยามค่ะ เดินทางง่ายด้วยก็คือมารถไฟฟ้าแล้วก็
มีรถไฟฟ้าเนาะ
อ่า
เดินประมาณสองนาทีหนึ่งนาทีก็ถึงแล้ว
อ๋อ ใช่ประมาณสักห้าสิบเมตร
อ่า
ใช่
เนาะ
อ่าอ่าคืออย่างนี้ คลินิกเนี่ยอยู่ตรงไอคอนสยามถ้าคนที่ขับรถมานะครับก็สังเกตง่ายๆจะอยู่เยื้องโรงพยาบาลตากสินนะครับตรงข้ามสถานีดับเพลิงคลองสาน ถ้าใครที่มารถไฟฟ้าเนี่ยก็มาลงสถานีกรุงธนบุรีต่อสายสีทองมาลงเจริญนครนะครับมันจะลงตรงไอคอนสยามพอดีแล้วเดินมาทางโรงพยาบาลตากสินประมาณสักสี่ร้อยเมตรถึงแล้วนะฮะเดินทางไม่ยาก
ใช่ อ่า เมื่อกี้บอกห้าสิบเมตรใกล้ไป
อ่าใกล้ไปใกล้ไปก็ใครที่สงสัยเรื่องการเดินทางหรืออยากมาเนี่ยก็ add ไลน์อะไรมาสอบถามก่อนได้
ได้
เนาะวันนี้ก็ขอบคุณ น้องแพรวมากนะครับมารีวิวให้ดูชั้นตา
เป็น เป็นว่าที่อัยการด้วยนะคะอันนี้
อุ้ย
โอ้
ไม่ไม่
อันนี้กำลังสอบอยู่นะคะนี
กำลังอ่านหนัง
่
อ๋อกำลัง
สือ
กำลังอ่านหนังสือใช่
อ่านหนังสืออยู่อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับ
ใช่ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องแพรวด้วยนะคะจะเป็น
อ่า
นะในอนาคตนี้นะคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวก่อนจากขอดูก่อนทำอีกทีนึงได้ไหมฮะก่อนทำเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
เนี่ย น้องแพรบอกเอาหนูมาทำอะไรเนี่ยดูรูปหน้าเก่า โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะมาก
<laughs> แต่พอทำแล้วเลิศ
อืม
อาจจะเป็นอัยการที่สวยที่สุดในประเทศ
อุ้ย
นะ
ว่าไป
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณน้องมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ